มันหลุดออกเอายังสมุกนะ
โลกเป็นเมื่อได้บ่คะ
อ๋อแม่แม่ยังนะ
มันลุกบ่ได้บ่นี่เจ็บ อ้อลุกบ่แพงเขาจะตกใจ เจ็บขาได้จักนี่เบิ่ง
คอยนี่อ่ะ
กระสั่งน้ำหนักไข่ตัวหนึ่งต่อ สองกิโลเนาะ
โอ้ยอย่างได้ถึกเนาะ แดงปะอยู่
หืม เอาพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมามื้อนี้อยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้ออยู่กับน้องลิซ่าทูจ้าป้าลุงเลยลูกทูจ้า ถูกงามๆถูกงามๆโอ้ยแบบนั้นบ่ถูกนะจ้าซะ ให้ดูทูจ้าซะ ที่แบบนั้นบ่ซะทูจ้า อ่าสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวเฮาฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะเอามื้อนี้พาน้องลิซ่าเพิ่น เลาะพี่น้องเนาะ หากระทรวงจากไข่เนาะบ่สบายอีด้าอีด้ามาพี่ลูก ถูจ้าปะลุงแน่ ถูจ้างามๆถูจ้างามๆจ้าจ้าซะจ้าเอดู จ้าเอ เออ ใช้จ้าสิไปใช้ลูก อ่ะมื้อนี้เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งหมูก่อนพี่น้องเนาะ ใช่ป่ะพี่ มาพี่ลูก ไปเข้าเบิ่งหมูอีตุ้ยป่ะ ใช่จุ่มยาฆ่าเสื้อก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาเล่าหมู อีหล่าจุ่มยาฆ่าเสื้อไหมลูกจ้านะ จุ่มเป็นบ่ ฮะ มาพี่ลูกมาพี่ โอ้เราหมูฮะก็มีอันหญ้าหกนะพี่น้องเอ้ย มาพี่ลูกย่างมาพี่เอ้ย ย่างพี่ ป้าเย็นแท้นี่พี่น้องเอ้ย โหเนาะรอบเดินกับทางเบาหญ้า ทางเบาหญ้าพะนะ ทางเบาทาเพิ่นตัดแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเหลือแต่ทางนู้นพุ่นแหละ ตัดหญ้า ใช่ล่ะมาพี่ลูก พี่มาเบิ่งมุยตุ้ยไปค่ะเบิ่งมุยตุ้ยไป อ่ะเปิดผ้าขึ้นมา มาพี่ลูกมาพี่ โอ้ประตูเพิ่นกะ <laughs> จะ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 หมุยตุ้ยดู มาค่ะมา มาพี่น้อยเนาะ อ้าผู้ อาหารเบิดแล้วนี่ล่ะ อาหารหมุยตุ้ยทำเบิดแล้วใส่เบิ่งข้อนี้ดู ของนี้ยังอยู่ของนี้พี่น้องใช้ลงใช้มาพี่ย่านหมูพี่น้องเลยเนาะทางน้องลิซ่าเพิ่นอันนี้คืออาหารกินเบิดแล้วตัวนี้โอ้เห็นบ่ล่ะอืมใช้อีตุ้ยอีตุ้ยอีตุ้ยอีใช่อีตุ้ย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 อีใช่เห็นบ่จ๊ะจ๊ะเฮ้ยจ๊ะอ่ะหยอนบ่หยอนเบิ่งบ่นี่โอ้บ่มหยอกกันนะมันขอกินนะมันขอกินแน่นะฮะมันอยากกินอาหารนะพวกมันหวนอยู่นะเห็นบ่อืมใกล้สิได้เอาข้าวซองแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอทางหมู่นี้สุขภาพดีก่อนหากะไข้แน่พี่น้องเอ้ยอืมเฮ้ยอืมสิลงก็ลงบ่ได้เนาะน้องลิซ่าย้านพี่น้องเอ้ยย้านหมูอ่าหมูก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะก็ช่วงนี้มันหน้าฝนก็บ่อยากสบายเรื่อยปานใดพี่น้องเนาะเบิดเป็นไข้แล้วก็เจ็บขาเจ็บขาแล้วก็เป็นไอพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอทางบ่าวถามาเดี๋ยวให้อาหารพี่น้องเลยตัวนี้ตัวนะยาวๆนี่พี่น้องเนาะตอนซื้อมาแรกๆสาวมุกดาจะตกใจเนาะเพราะว่ามันมันป่วยมันละงอดละแงดอยู่นะพี่น้องเนาะก็สีถือสียาเลยหาก็ไข้แน่อาหารเฮาใกล้สิเบิดแล้วเด้ลูกเจ้าก็ได้ไปซื้อหัวอาหารอีกแล้วนี่ยังอยู่ประมาณสิบเอ้ยแปดเก้าสอบพี่น้องเลยเนาะทางบ่าวถาเพิ่นเจาะไม้ตัวน่ะอย่าลงบ่ลงเบิ่งบ่ฮะลงเบิ่งบ่เบิ่งหมูตุ้ยอะตัวนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนเลยพี่น้องเนาะสองสองตัวนี้จะใหญ่กว่าซุ่มสามตัวนั้นเนาะก็อยู่ประมาณร้อยร้อยโลแล้วเบิ่งนี่พี่น้องเนาะร้อยโลร้อยนิดๆนี่แหละเบิ่งหมูนี่เนาะตัวใหญ่สองตัวตัวนั้นสิอยู่ประมาณเก้าสิบแปดเก้าสิบ ใช่ละอ่ะลงบ่บ่แม่นสิเข้าไปกวดคอกันนะลงบ่ลงเบิ่งบ่นะหมูตุ้ยอ่ะยึดให้เบิ่งหมูตุ้ยเฮ้ยย่านบ่เฮ้ยใช่นะย่านมันเฮ็ดหยังนี่น่ะฮะเฮ้ยอ้าบ่าวขาเอ้ยมีหยังเด้นี่รถบาทนี่อยู่ในหันน่ะจะเก็บไว้อยู่บ่นี่
โอ้ โอ้น็อตตันดุดได้สมุกเลยนี่
จะใส่เด้อนี่เด้อ ไปกวดสิพูดว่าพี่
เอออันนั้นได้น่ะของปังอยู่น่ะมันรุดออกเอายังสมุกนะ
มันลบอย่างว่าแล้วบ่คะ
อ๋อแม่แม่ยังนะ
มันลุกบ่ได้บ่นี่เจ็บอ้อลุกบ่แห้งเขาจะตกใจเจ็บขาได้จักนี่เบิ่งแม่ต้อง
คอยนี่อ่ะ
เอ้าก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะมันลบออกมาปัดอันนี้ก่อนพี่น้องสิพูดหลายหลายเบิ่งมีทุกมื้อเบิ่งออกละจะให้อาหารนะบ่ว่าหาคอเนี่ย
อันนี้ยังอยู่เพราะว่าหายไปจะเศร้า
อ๋ออ๋อ
โอ้ยสมุกค่อยๆเลย
ได้เจ็บขาพี่น้องอันนี้จะล่างวันนั้นจะไม่ได้ขัดของว่ามันคือเครื่อง
โบมันต้องมีอันผอยเด็กจะบอกผอยเด็กมาพาไว้
หน้าเด้อค่ะหน้าขัดออกเพราะว่ามันอันนี้มันเป็นสีนะเพิ่ม
ย่านหมูลูกเอาไปย่านหมู
จะไปกวดคอนี่ก่อนเด้อจะปัดก็ไงหมูว่าสิเป็นอายย้อนได้กี่พูดหลายนั่นปัดทุกมือกับมีพี่น้องพอคอมันบ่ได้คัดเนาะขนหมูตัวได้บ่ทารถแห้คอนั้นบ่ได้มีเลยขนหมู
ตัวนั้นสัตว์เนาะ
เป็นป่วยว่าหมูป่วยว่าขนหล่นว่าทาตอนเที่ยงจะลงมาล่างขี่แล้วบ่
ได้ได้ตอน
จะไม่ปวดนะมาดูปวดคอล่างปวดขี้อันนี้จะหายหรือบ่รอบสองนี่ยัง
ยังอยู่
จะหายแล้วโลแล้ว
แต่เศร้า
มาแบนตัวนี้เฮียได้ตัวนี้นะรอบมันเนี่ย
แท้อยู่ใช่สะ
ซัก
คุยเห็นบ่
หาไปเลย
หาวัว
ทอดได้เลยอันนี้ล่างลงเลยเนาะ
ได้เนาะโอ้สมหอดนะเนาะ
มาอย่าตีกันอย่าตีกันโอ้โอ้
ภาษาก็ตัดเนี่ยทำไมพี่น้องกันมื้อนี้เพราะว่ายุงมันหลาย ตัดไปแล้วแล้วไปแล้วครึ่งหนึงยังเหลืออีกครึ่งนี้พี่ทางใต้นี้เนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกออกเลย
สามตัวนี่คือบทตื่นตาค่ะว่ะ
ไปได้ ขอยก็ว่าอยู่แต่ซื้อมาเนาะ
อืม
เรื่องเป็นน้ำป่วยเรื่อยบ่
เสียงเพลงหนังก็สมุก
เปิดให้อาบน้ำก็นอกคันเนาะอากาศมันร้อน
แม่น
เดี๋ยวขอเปิดท่อนี่ก่อน มันอากาศร้อน เมื่อ
อืมอ่านหาแต่เศร้านี่เนาะ ยังบ่ทันเบิด
แล้วมันกินแดดกินแดดเนาะมันถูกเนาะ ก็หาวเลยอากาศเปลี่ยนทอง ตามมือฝนตกเล่นนะซึมพี่น้องเนาะหนาวก็บอกที่จังได
หาจะเห็นละมันนี่นะ พี่รถสมุก
มันหยุดจะหน่อยเลยว่าอากาศร้อนเนาะ พ่อเลยก็ยังบ่อยากพักกันเลยพี่น้องเลย ถ้าได้ขึ้นลังไม่เชียนพักคนเลยเนาะอันนี้คือช่องแรกเลยแบบ ทำมาทันได้เทศงานจริงนะแต่เบิ่งภาพยังไม่อยากออกมาว่า
เหมาะนะ
เพราะว่าโตนั่นนะบอทาตัวที่มันเป็นสีตอนนั้นเพราะว่ามันเริ่มเป็นสีไปจ้ะ
เอ้าคือว่าจังสมุก
เอามันเป็นตุ่มน้อยๆนะจะเบิ่งเรื่องคอ
มันแดงๆนะ
แม่น
บ่บ่แม่น
บอ
ข่อยเบิ่งอยู่ ถ้าเป็นสีมันก็ต้องบวม
ถ้ายันแบบว่ามันเป็นคือตอนนั้นแต่ฉันได้ตัวนั้นจ้ะเพราะว่ามันเป็นอันตุ่มขึ้นได้
ว่าแล้ว
วันนี้คือเจ้าอาหารให้แต่เช้าคุณเนาะ
แม่นให้แต่เช้า
จักโลแล้วจะให้
ตัวนี้ให้สองโล สองโลสองโลหน่อยๆนะบ่เช้านี่ ตัวนั้นให้ไปสามโลตัวนั้น เอ
พอได้พอได้ลายพอได้
อย่านหมูพ่อแม่พี่น้องเลย
หมูกระซื้อเนาะ
หวัดดีป้าลุงเนาะหวัดดีป้าลุงเนาะ
ไม่เฮียแตกแล้วว่านะ
ย่านหมู
มันคือสีห่อนแห้งเนาะจะอื่นเลยตัว
อืม
แล้วคันอากาศมันร้อนๆนะบ่ค่ะ อาบได้อยู่มือละเทื่อแต่บ่ให้อาบหลายมือละเทื่อ
อืม ผอมเนาะซุมนี้เนาะ
ตัวนี้หุ่นดีตัว บอเพราะว่าตั้งแต่มุ่งมากกับเพิ่นก็บ่อยากอ้วนปานใดนะพี่น้อง
สมุกมัน
เบิ่งเดี๋ยวเอาอาหารให้หมูกันลูกล่ะ แล้วบ่
ให้เลยบ่
เอาส่งมาเลยเด้
อืมกำให้แล้วตอนแรกก็บ่ได้ให้แล้วแม่นเนาะ ให้ก็ให้สองตัวนั่นแหละ
ให้อาหารนะถ้าว่ามันเบิดน่ะช่วงเช้าก็ส่งบ่ายแล้วบ่คะ
อันว่า คุอันว่าพอดีขอบ่ได้คุมื้อเช้านี่
บ่ได้ใส่เลยบ่
แม่น
อืมเดี๋ยวลงก็ได้ของนี้ยังบ่ทันลงบ่มีแต่ว่าจะลงอันมามาตอนแรงกะเจ้าครูใส่เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิใส่ของนี่ก่อน
ยัง ยังบ่สองเลย โอเค
เอาให้จักสองโลเนาะตัวนี้ แต่ตัวนั้นเขารู้สึกว่ามันกินโอเคอยู่แม่นบ่มันเบิดอยู่แม่นบ่
โอโอเคอยู่ตัวสองตัวนะ เรียกว่าอาหาร
ตาสั่งมาอีกแล้วพี่น้องเว้ย
อาหารก็ใกล้แล้วพ่อแม่พี่น้อง ใกล้สิเบิดละ
อาหารหมูหลายคนเอ้า
อาหารซาวสอบเนาะ
ลมแห้งแท้
หึ
อ้าวโธ่ แต่เวลาเพิ่นจืดเนาะพี่น้องแต่แต่ตกใจนะแบบลมแห้ง
ยังเหลืออยู่สิบสอบตอนนี้
ในสิบสอบอ่ะ
แม่น ฮอดวันที่ยี่สิบสามก็แม่นเต็มเดือนเนาะเฮาเอามาเนาะ
แม่นอีกสองสามมื้อเนาะมื้อนี้วันที่สิบบ่มื้อนี้
แม่นที่สิบ
สามมื้อ ก็สั่งน้ำหนักไข่ตัวหนึ่งต่อ สองกิโลเนาะเพราะว่าปกติอะสองกิโลกว่าแต่ว่ามันมันกินบ่อยากดีปานใดพี่น้องไหม เอ้ยอย่าเห็นนะลูก ติดสั่งน้ำหนักคักแน่ <laughs> เวลา
จักโลสมมุติ
ฮะ สามโลเพราะว่ามันผูกกะเกือบไปหนึ่งกิโลแล้ว
มาได้นางเลยมาเลยล่ะ
ขึ้นมาไหมลูก
ไปไว้
มาเดี๋ยวทั้ง
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮาก็สิได้คุกยานี่เป็นยาทั้งอัน เป็นทั้งยาเนาะพี่น้องเพิ่นเอามาฝากมาต้อนพี่น้องไว้ตั้งแต่ตอนอานา
แม่น
สาวมุกดาอยู่ไทยนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เคยเฮ็ดเคยเฮ็ดเวียกนำกันกับเพิ่นนั่นแหละ อันนี้เพิ่นมาบ้านแล้วเพิ่นก็เลยเอายามาฝาก ก็ใครแน่ไปเนาะก็ต้องขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้องเลย
แม่น
เพราะว่าอันนี้ก็สำหรับยา อา ดี ไอ ปัวปอดเนาะ
แม่น
แบบหลายโรคหั่นแหละพี่น้องเลย อยู่พุ่นนี่คันได้ตัวนี้คุกก็โอเคนะพี่น้อง
มีแฮงเลยเนาะ
ว่าหมูกับอากาศมันเปลี่ยนกับบ่สบายเรื่อยพี่น้อง เดี๋ยวซึมๆเงาๆงอยๆเมื่อเป็นน้ำอากาศมันครึ้มแล้วหมูมันอยากนอนเนาะแต่คนเฮามันก็ยังอยากนอน
มื้อนี้ มื้อนี้เรียกว่าอากาศนั่นเด้เนาะมื้อนี้
มื้อนี้อ่า แดดรู้สึกว่าลงมาเบิ่งหมูก็คือซื่อคือหาวในพี่น้อง ในคลองได้บ่ทาได้อยาก ความรู้สึกว่าสองตัวนี่ตื่นตาอยู่เนาะ
แม่น
กับสามตัว
เพราะว่าฮอดแล้วประจักษ์สมุก <laughs> ร้อยโล เนาะ โอ้ยอย่างได้ถึกเนาะ แดงปาบอยู่
หืม อาหารก็คือให้แต่ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายพี่น้องเนาะ บางมื้อช่วงเช้าก็กลายเป็นเก้าโมงก็มีเพราะมันกินบ่เบิด โอ้หาไปหามากับแพงกับสิหลอดบ่เนี่ย ก็ช่วงนี้ก็หลักๆก็จะเป็นทางบ่าวทาเพิ่นเบิ่งพี่น้องเนาะสาวมุกดาบ่ได้ค่อยได้เบิ่งบ่ได้ก็มาก็เบิ่งช่วงแบบช่วงเช้าเนาะบางเทื่อก่อนสิไปเวียกก็ลงมาแต่เช้าๆกวดขี้ให้อาหารอิหยังแล้วก็ค่อยไป แต่หลักๆก็เป็นทางบ่าวทานะเพิ่นเบิ่งลูกสาว สาวน้อยสาวน้อยสาวใหญ่ <laughs> แต่มื้อนี้คือบ่ได้ไปพี่น้องเนาะก็พอดีขึ้นมาแต่ใส่บาตรเนาะพี่น้องเข้าพรรษาก็เลย มันสวยแล้วก็ได้บ่ได้ไปเลยก็อยู่กับคนน้อยเพิ่น แล้วก็อยู่กับลูกกับเต้านี่แหละ
คอยว่า
ว้าบ่ทา
ฮะ
มีหยังอะน่ะพูด
อันนั้นก็ช่วงมันกันนี่
ล่มกินนี่บ่ย่างนี่ ย่านแม่นอยู่นี่ล่มกินนี่เบิ่ง
เป็นปาล์มอยู่เนาะ
เนาะตัวนั้นใครแน่น่ะบ่บ่ทาตัวเจ็บขาน่ะ
คอยว่าคือใครแน่น่ะ
ตัวนั้นเด้ฉีดสเปรย์แล้วมันเช้าแล้วนี่ เป็นอย่างปกติแล้ว
แต่ก็ยังอันนั้นเลยสมุ
แม่นบ่
ขาขามันอยากเอาเนาะอยู่
อืม
อ้าวนี่ข่อยสิไปตัดหญ้าแล้วยันหมดแล้วนี่พอมันค่ำนี่
เจ้าสิไปตัดหญ้าบ่
แม่น
อืมมีแต่ว่ารอบรอบแรงจะตัดหญ้าได้จ้ะค่ะคือบ่ตัดในในสวนเฮานี่ก่อนบ่ค่ะ
ข่อยสิตัดในนี่แล้วก่อน
เออตัดอ่ะ
บ่อนยุงมันหลาย
แม่น เดี๋ยวตัดในสวนเฮาก็บางหญ้าบางเยอะละลายซ้ำนะ อีหล่าอยู่นอกพี่ก็ได้ลูกอยู่เบิ่งถาพ่อนี่นี่ เฮ้ยจะมาตัดตรงนี้ก็ได้นี่ นี่ อีหล่ามาเบิ่งพี่ลูกมาเบิ่งพ่อพี่ มาพี่ หม่งอันนี้เฮาก็จะบ่ได้กู้ขึ้นเลยพี่น้องเนาะ เราจะกางไว้แบบนี้เลย แมงไม้ตอกกอกตากะ อยากหลายแน่แต่กะใครกลัวเฮาบ่กางเนาะกันยุงกันหยังแน่พี่น้องเอ้ยซาเข้ามาอยู่ในนี่ก็บ่ได้ค่อยเห็นยุงปานใดเลยพี่น้องเอ้ย เครื่องเนาะเป็นหืดเป็นยาสั่งยังเต็มสารพัดอยู่ อ่าใกล้แล้วพี่น้องจะหน่อยก็ว่าสิเอาเข้ามาซ่องแล้วเนาะให้เพิ่นยืนอยู่ในซองเอาบัดนี้ ไปใช่ลูกล่ะ ล่มเด้อล่มเด้อ มันลงมาแล้วก็ย้านย้านทุกคนเลยนี่เนาะ อยากเบิ่งหมูหักย้านหมู รู้สึกว่าสองตัวนี้ตื่นตาอยู่เป็นนะแต่ว่าตอนมาแรกๆกับสองตัวนี้ใหญ่กว่าอยู่แล้วนะพี่น้องแต่ว่าพอขาแงกซี่แห้งตื่นตาเนาะแต่ว่าสามตัวนี้ผัด หรือว่า นั่นบ่หรือจังไดเนาะคือบ่อยากค่อยตื่นตาปานใดพี่น้องเลย กลับมาช่วงฝนตกลิ้นกันนี่ก็คือว่าแหละเบิ่งหมูก็ทรงแบบ บ่อยากห้าวอยากหยังนะพี่น้องหรือว่าเป็นหนาวบ่เนาะนำสภาพอากาศ ฝนตกบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพอมื้อนี้หากเห็นหน้าแดด แดดออกมาแล้วคือไคแน่คือห้าวคือซืดแน่บัดนี้เนาะ ตัวนี้อย่าหุ่นเฟี้ยวแน่พี่น้องเนาะ ตัว ตัวหนึ่งนะเพิ่นสิเจ็บขาตัวเนาะตูดดำๆโอ้จักกินนี่ยัง แก็บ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 เนี่ย ใช่ล่ะไปยังน่ะ มันแตกแล้วลูกมามามาให้แม่มา มันแตกมันแตกเบิดแล้วนั่นน่ะ ขวดเป้าบ่นี่ เอออ่ะ เจ้าอย่าไปถีบมันเด้อมันสิแตกเด้อ โอ้ทางพ่อตัดหญ้า ใส่กันน็อกไปแล้ว เพราะว่า หญ้านี่ลายหญ้าลายกับยุงลายพี่น้องเนาะ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อโอเคสาพี่น้องเนาะกา สิประมาณนี้เนาะมื้อนี้ก็มาอัปเดตในชีวิตประจำวันเนาะเวลาอยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องก็บ่ได้ไปทางใดก็เอาลูกเบิ่งเบิ่งหมู่เนาะ เพราะว่าเฮาก็มีลูกสาวมาเพิ่มก็เบิ่งหมู่เบิ่งหมาไป ห้าโตทั้งเบิดเนาะพุ่นแหละซั่วสิ อ่าได้ผสมเนาะสัวติสัตว์ก็คือสิยังเป็นเดือนสองเดือนเดือนปลายพุ่นแหละพี่น้องเออก็คือสิโดนอยู่แต่ว่าหมูมาอยู่นำสาวมุกดานี่สิฮอดเดือนแล้วพี่น้องเนาะก็ได้แต่ภาวนาให้เพิ่น อ่าอยู่ดีมีแฮงหั้นน่ะเนาะ <laughs> เพราะย้านอย่างเดียวก็คือโรคพี่น้องเอ้ย อืมอ๋อจากนั้นก็ขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี